ที่เราเห็นใน Facebook มันไม่ใช่ชีวิตจริงอะมันเป็นชีวิตที่คนเขาโชว์มันดูง่ายมันดูสวยหรูในยุคนี้ที่อะไรก็ดูสบายดูง่ายดูเร็วเนี่ยเบื้องหลังความสำเร็จมันเป็น hard work ไม่ค่อยมีใครเอามาโชว์กันหรอกพี่คิดว่าถ้าสำหรับคนรุ่นใหม่นะคืออย่าขี้เกียจคือไม่มีอะไรที่จะทดแทน hard work ได้ พี่ก็สมัครอะไรเจ็ดแปดมหาวิทยาลัยก็ได้ที่แซนฟอร์ดคนที่นั่นเขาเน้นเรื่องการลงมือทำมากเขาเน้นว่าใครที่ไม่มีความล้มเหลวมาเล่าให้กันฟังคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยถ้าเราทำอะไรสำเร็จตลอดคือเราไม่เคยออกจาก comfort zone ที่เราแบบทำอะไรสำเร็จมาตลอดเรียนดีนู่นนี่นั่นอ่ะมันไม่มีใครแคร์เลยวันๆนั่งทำนู่นนี่นั่นตลอดเวลาเขาไม่มานั่งคุยนั่งประชุมนั่งออกความเห็นอะไรกันเยอะแยะเขาไม่มานั่งเล่น Facebook กันลงคอมเมนต์อะไรกันเขาก็นั่งทำสตาร์ทอัพเขาก็ทำเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำเขาให้ value กับการทำมากกว่าการออกความเห็นเขาก็พูดเหมือนที่เมืองไทยเนี่ยแหละคำคมเหมือนกันหมดไม่ได้มีอะไรต่างเพียงแต่ว่าคนเขาทำมันจริงๆจนมันอยู่ใน culture แล้วก็เป็นสิ่งที่กลับมานั่งคิดตัวเองว่าแล้วเราเคยทำอะไรหรือเปล่าเออไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ก็เป็น part ที่ใครเขาก็เป็นก็มีผลกับตัวเองเยอะก็เลยคิดว่าการลงมือทำการทดลองมีความสำคัญแล้วก็เลยเริ่มทำทำเพจทำอะไรเงี้ยแล้วก็พบว่าเออมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆพอเริ่มทำมันก็จะอยู่ในโมเมนตัมของการลงมือทำเราก็จะเลิกคิดเยอะละเราก็จะเฮ้ยทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ค่อยๆปรับไป คนเรามันเริ่มต้นไม่เท่ากันอยู่แล้วเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนแล้วเราเอานั้นเป็นข้ออ้างหรือเปล่าเราก็เห็นเคสคนที่เริ่มไม่เท่าคนอื่นเริ่มช้าคนอื่นแต่สำเร็จเร็วคนอื่นก็มีคนที่นำไปก่อนและสุดท้ายก็แพ้ก็มีเพราะงั้นมันมีหลายปัจจัยแต่สุดท้ายเราเห็นก็คือคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็คือคนที่ล้มมาก่อนทั้งนั้นนะคือความผิดพลาดมันเป็นการเรียนรู้ทั้งนั้นเลยอะเราทำอะไรไม่ work เราก็ทำต่อก็เรียนรู้จากมันมันเป็นแค่ความผิดหวังแต่มันไม่ได้เหมือนกับล้มเหลวเลิกทำเราทำอะไรไม่ได้ดังหวังมันเป็นเรื่องปกติใครที่ทำอะไรเราได้ตามหวังตลอดแสดงว่าไม่เคยทำอะไรใหม่เลยก็ทำแบบเดิมนั่นแหละมันก็จะได้ดังหวังนั่นแหละแต่ถ้าเราลองของใหม่มันเป็นเรื่องปกติที่จะผิดหวังความผิดหวังมันเป็นเรื่องปกติเราก็คนที่สำเร็จทุกครั้งก็ต้องทำอะไรที่มันไม่ได้ตามแผนอยู่แล้วเรื่อยๆแล้วก็ปรับไปค่อยๆปรับไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นอย่างนี้ก็หมายความว่าก็รีบๆทำซะแล้วเดี๋ยวมันก็คงจะสำเร็จสักวันหนึ่งไม่ได้มีอะไรการันตีว่ามันจะสำเร็จแต่ถ้าไม่ทำไม่มีทางสำเร็จอันนั้นชัวร์ ต้องหาว่าที่ทำอยู่เราแคร์มันแค่ไหนมีเยอะที่บอกว่านู่นนี่นั่นก็คือแคร์ตัวเองที่สุดใช่ไหม แต่ว่าปัญหาข้างนอกมันมีตั้งเยอะปัญหาเมืองไทยมีตั้งเยอะถ้าแค่นี้ยังยอมแพ้อย่างเงี้ยก็คงทำอะไรไม่สำเร็จข้างนอกมีปัญหาเยอะแยะเราแคร์มันแค่ไหนเราแคร์ปัญหาที่เราอยากจะออกไปแก้แค่ไหนอันนี้สำคัญเพราะว่าที่ล้มแล้วยอมแพ้ส่วนใหญ่ก็แสดงว่ามันไม่ได้มีอะไรใหญ่กว่าตัวเองเพราะถ้าเราแคร์เรื่องข้างนอกว่าเฮ้ยยังมีปัญหาตั้งเยอะแยะเลยที่เรายังออกไปทำได้อะก็รีบออกไปทำก็คือเราแคร์เรื่องนั้นมากกว่าแคร์ตัวเองให้คนอื่นมาโอ๋อะไรเงี้ยจริงๆมันก็ไม่ได้ผิดหรอกก็คือเราก็อยากให้ทุกคนมาแคร์เรามารับรู้เราซึ่งก็ได้ก็ไม่มีอะไรคุยกับเพื่อนแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเยียวยาสุดท้ายถ้าจะเลิกทำทุกอย่างเลยแสดงว่าเราไม่ได้แคร์เราไม่ได้แคร์ที่จะทำอะไรของมันยากอยู่แล้วของที่มันจะมี Impact มันต้องยากปกติเราต้องเป็นคนที่ทำไม่ใช่เป็นคนที่พูดเมืองไทยคนพูดเยอะแล้วคำพูดมันไม่มีราคาเราต้องการคนรุ่นใหม่มาทำถ้าเราอยากจะทำอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเองนะเช่นการทำเพื่อสังคมอย่างเงี้ยเราจะไปเปลี่ยนคนอื่นเนี่ยต้องเปลี่ยนทัศนคติตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราจะลุยกับมันจริงๆเพราะว่าเรื่องของการทำเพื่อสังคมก็มีคนพูดเยอะพูดแล้วมันก็จะดูดีเรื่องพวกนี้แต่ว่าคนที่ทำอยู่กับมันมานานๆเนี่ยสุดท้ายแล้วพี่ก็ยังไม่ได้เห็นเยอะพี่คิดว่าถ้าเราจริงใจกับมันจริงๆก็เข้าไปอยู่กับมันเยอะๆก็ลองทำกับมันดูจริงๆจังๆคือคนเราเวลาทำอะไรใหม่ๆเนี่ยช่วงแรกจะยากแต่พอทำไป สักพักแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยเออลองทำมันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด อันนั้นอ่ะมันจะเกิดความมั่นใจ confidence ของการลงมือทำแล้วมันก็จะอยู่ในนิสัยแบบนั้น ก็คือที่ไม่ต้องไปคิดเยอะทำสักครั้งสองครั้งก่อน เดี๋ยวมันก็มั่นใจขึ้นมาเองทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่จะไปเกลาคนอื่น